ทุกปักใหญ่
ศอกนึง <laughs> ศอกนึงพอดี
ใหญ่ขนาดเนาะ คำสิบหุ้ม
อันนี้เดี๋ยวเนาะ
อ้วน สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกแล้ว นี่พามาลงน้ำอีกแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวเคนถ่ายให้ดูบรรยากาศในบ่อครับ เดี๋ยวบรรยากาศในบ่อที่เราจะมาหาปลากัน มากันหลายคนอยู่พี่น้อง สาวติ๊กบ่ได้มานำ สาวติ๊กอยู่บ้านรอรับน้องอันดาครับ ก็เลยพากันมาแต่หนุ่มๆ พ่อน้องเจ้านายกำลังทำที่ทำทางสำรวจบ่อดู เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนนี้ก็ทำการช่วยกันรื้อบ่อก่อนพี่น้อง ดูดิ สภาพบ่อ บ่อรกขนาดนี้ช่วยกันรื้อจะคุ้มไหมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตดกระโดน นี่ครับ มันเป็นคลอง เป็นบ่อเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวบ่าวเคนลงไปช่วยกันรื้อก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง นี่ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนี่ บ่อเกลี้ยงขนาด บ่อน้องเจ้านาย บ่อน้องเน็ต มาช่วยกันพี่น้อง ได้แต่หลานไม่ได้มา จานหล่อน จานไม่ได้มา ติดงาน โอกาสหน้า โอกาสหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ รื้อแล้วจะมีปลาอะไรมั่งในนี้ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง นี่พ่อน้องเจ้านายเปิดหัวบาทแรก ปุ๊บ แม่เกือบเต็มบ่อ <laughs>
เต็มบ่อแล้ว โอ้ย มันกิน โอ้ย เนี่ยมันจะใต้ใบไม้นี่แหละ
เอ้ยมาขมุมเนี่ย
ฮาร์ดเฮ้
ดึงขมุมอยู่ ตอนไหน
เอาแล้ว
กองเด้อ กองเด้อ ไปน้ำแห่เด้อ โอ้ยบ่ได้มีฟันงานมีสิ่งมัน
มาเดี๋ยวลุ้นกัน ตัวใดที่หมาน ของโอเคลงหันหน่อยนึง มาพี่น้องลุ้นกันลงงมแล้วลงงมแล้ว โอ้กระเดิดดูดาดดูดาดเลยเด้อ มา
โอ้ติดตาแล้วตกจริง ถึงยังไงดู เหียไปลงเลยบ่าเนี่ย
เตรียมถุงแย่งเลยเด้อ
มีถุงแย่งเลยบ่
เตรียมถุงแย่งเลย
เตรียมถุงหรือเปล่า
โอ้ยตายเหยียบหัวเลยเหียไปลงน้ำ <laughs> ปลาหลายอยู่พี่น้อง ไปเกาะติดขอบสนามไปใกล้ทางพูดก่อน มาลุ้นกัน พอน้องจะได้ ขึ้นมาแน่ติด โอ้
เอาขี้เหงื่อตัว
คอน้อยตัวนึง ไม่เห็นเด้อ
ใช่
นี่ดิ
โอ้
นี่ดิ
ตาอยู่
ตาอยู่
ว่าอยู่เหียเบิดเหียบุญเขาชีป่า
โอ้ยเบิ่งปลา
ป่าขึ้นไรเจ็บหูที่ได้ ใบไม้
ใบไม้ ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง เผื่อเจอเจ้าวัง ทันแล้วบ่อ้าวกบ กบก็มา นั่นแหละเราเห็นมันอยู่ตัวนึงอยู่หันละ อยู่ฝั่งหันละ อันนี้เอาเลยไหม อยู่นี่แหละ
อยู่ใต้ใบไม้
หน้ากล้องเลย เดี๋ยวนะ โอ้ยมันเน็ตบ่ได้อีก
เจอกันไว้
โอ้ยกบอีกแล้ว
กบอีกแล้ว
กบสองแล้วพี่น้อง
หลายดีใช่ว่ากบมันนี่วะ
เกาเล่าแล้ว
ตะกบหลายเนาะ
ตามดักเรากิน
ตะกบ
แสดงว่าหัวกบแสดงขึ้นหัวแปลกๆหัวแหลมๆดำๆฮะ
เนาะ เรามากบแดงว่ะ
ต้องหาดีแสดงว่าป่าน้องนี่
กบหลายปานเลย
นี่น้องนี่กับบุงบอด อีกน้องนี่คือน้องน้องนี่แล้ว
โอ้ย
หยิบลงเลยวันนี้
ติดไปลงเลย
แสดงว่ามันนอนอยู่นี่
นี่กบอีกแล้ว
กบ
นอนอยู่นี่
โอ้ย
นอนแต่มุมนี้ นอนแต่มุมนั้น นอนแต่มุมนั้น
มุมเดียวเลยสามตัว
หมดแล้ว เออ เนี่ยน้อยๆนี่
มือกู
เอาไปไม้ขึ้นซะก่อน ไม้หลายครับ
โอ้ยใบไม้
คุณโนี่แต่ใบไม้ ทยอยมาเรื่อยๆนะ
โอ้หัวกบสโลสเลอยู่สามตัว
กบสามตัว โอ้ยคุ้มเลยบาทนี่ นี่ลากเข้ามุมนี่
ลากเขาไปมองไปไหมครับ ใต้ครับ
ลากเข้ามุมนี่พอดีสวยเลย
เพียงสุกตา
โอ้
ตาย
ปลาขิงปลาขิงพี่น้อง
พูดว่าโอ้ยปวดตา
โอ้กบลายขนาด
เพื่อเอาแหอินลง
ยังมีอีก
มุมเดียว3ตัวเลย
เดี๋ยวค่อยเอาเหอินลง กวนเอาใบไม้ขึ้นก่อน ลากเข้าอีกมุมนึง
เขาฟังมัน
เข้าฝั่งอย่างเดียว ทุกใบไม้
ลำว่าอะไรก็ได้ โอ้ย
พี่น้อง
ขึ้นบอลที่ตัวนี้
ตัวใหญ่แต่ยังประทันอยู่เพราะข้างล่างเป็นใบไม้พี่น้อง ใบต้นกระโดนลงไป พอน้องเจ้านาย ขึ้นดึงใส่ จัด บึ้ม โอ้ยดอกนี่ เต็มหนอง พาไปดูที่อวนพี่น้อง นี่เดี๋ยวอวนเขาใส่แบบนี้ ไป พ่อหมอ เจอในห้องเลยเด้อ ไหน ดี
เออ ทันแล้ว
ปลาข้อปลาข้อ เอากัดไว้แบบนี้พี่น้อง กันปลาออก อุ้ย ครบแบบนี้ <laughs> ครบติดมองเลย เอาติดขาอีก กบติดมอง ปลาหมอเอากบไปไว้ก่อน <laughs> กบถึงมองเลย ปลาวิ่งชนขา ใส่ไว้ใส่ไว้พี่น้อง โอ้ยรุ่นนี่เป็นตลาดเนาะ4 ตัวละ กบ พอดี พี่น้อง ดีงามกบน้อย ทันแล้วทันแล้วทันแล้วพี่น้องเอาถุงไปใส่เอา
เอาถุงไปไหม เอาถุงไปฝากคุณเลย
เอาถุงไปใส่เอาจนได้อุ้ม
ว่างบ่ดินี่ เอาตัวเดียวก่อนนะ ตัวเดียวก่อนนี่แหละตัวอื่นก็ว่ากัน
ว่ากันปลาช่อนบ่ปลาอย่างฮะ ปลาโทนี่ด
เอาไว้ม้วนเขาเลยิ ม้วนเขาเลย
อ๋อ
ขึ้นไปถึง
เอ้ยเฮียเดิน
โอ้ มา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 ข้างบน
ลอง
มาได้
อ้วนแล้วเราไปนั่ง
อันตรายอันตราย
ขึ้นไปบนภาษา
โอ้โห ขึ้นน้ำมดผู้
บ้า
ปลาผู้
เจ้าวังบ่ปะติ
มันไปอุ้มขึ้น
เรียกว่าบ่ไพ่บ่เคยเลยเดินป่าเขานั่งอยู่
นิ่งขนาดเนาะ
นิ่งขนาด นั่งสูบยากันขึ้นหนานต้องบ่หึงเนาะ บ่มีไพ่บ่มีเพยเลยมันอยู่เนี่ย
โลกว่าพุ่นเลยรุ่นนี้
ป่า
มันก็บ่ดิ้นเลยแท้
บ่เงือแต่มันบ่มีไพ่นี่ล่ะ
ใหญ่กว่า
กำจึงบ่หุ่มเลย
ใหญ่กว่า
ตัวแม่ด้วยนี่
ใหญ่กว่าเขตแม่น้องเจ้าพ่อน้องเจ้านายอีก
ตัวแม่นี่ยังมันยังคู่มันยังตัวผู้
ตัวปักใหญ่
ศอกนึง <laughs> ศอกนึงพอดี
ใหญ่ขนาดเนาะ คำสิบหุ่ม
อันนี้เดี๋ยวเนาะ
อ้วน
แม่นอยู่ว่าถุงแยงเฮา
มันก็ดุดอยู่เฮ้ยมีอันเดียวนี่แหละ
มีอันมีตัว
สอบบ่
ดีสุดแล้ว
สอบคือบ้านหลังก่อนมาเลยนะ
มึงก้นดูมึงดีๆดู
ตำรวจ
ตำรวจดีๆเด้อ
นี่กับ ปลาหมอกับกบพี่น้อง เอาสอบว่า เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเดี๋ยวสอบก่อน
เออเดี๋ยวสอบ
เพื่อความปลอดภัย
มันสุกไหม
มีแต่น้ำเด้อฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้
เอามัน
เออ เดี๋ยว
ใส่สอบเลยนะ
ใส่สอบแล้วก็ได้
ใส่สอบแล้วก็ได้กดย่างได้บัตรนี่
เนี่ย ยังหมดคุณแม่ทางออกอยู่
น้อยๆนี่ นึกว่าสิบทันซะแล้ว อื้อหือ
เบิร์
เดี๋ยวเบิ่งดูหา โอ้
โอ้
ทุก
ยอดเลย
กึ่งดึงอยู่ ไปหาต่อหาต่อ
จอกวังโอ้ แหลมลั่นเลยเด้
ได้มาอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเอากระสอบก่อน
กระสอบแน่
กระสอบก็โอ้ยถ่ายนานก็บ่ทัน เริ่มมีใบไม้เริ่มได้แล้ว
โอ้ปกติก็ไม่ได้ใช้
ใส่กระสอบเน็บไว้เลย นี่หนองนี่ก็คัก อ๋อตัวนี้ก็บักไง มันโดดออกมาดิ
แม่ มันเถอะ
น่ะน่ะ
โอ้โทษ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 
โอ้ย ลึกตัวนี้
เอาเนี่ยไม่
เน็บไว้ เน็บไว้เน็บไว้
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อพี่น้อง
อันนี้ใส่นั่นเนี่ย นี่ยังไงเหยียบนี่
อ๋อ ปลาหมอ
รอบกินท้องอยู่เลย
ปลาหมอปลาหมอ มาพี่น้องลุ้นกันต่อพวก เป็นพากันงมอยู่พวก
สู้ปักก็ได้คุกเลยเนาะ
ลากลาก ลากไปลากมาพี่น้อง
ผมไม่อยากดิ้นแล้ว
ลากอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยแหละครับ บ่อน้อยๆนี่ มาลุ้นกัน
เละพ่อเละอยู่มือก็ได้
พ่อน้องเจ้านายงมเอากบ ในหูพี่น้องเดี๋ยวเอาแนวใส่ก่อน ไอ้ชุบ
เขียนกันไว้
กบมันได้หลายเลย
เมื่อกี้นี่ก็ออกไปตัวนึง
4-5 โตเลย ขี้ก็ได้ตัวนึง ถึงแน่ เด้
ใส่เดียวกันเป็นเลยกบ
หมดนี่ หมดยัง อีกบ่
เจ้าจกเบิ้งก่อน
เดี๋ยวหูหันเดี๋ยว
มันทอดไงจกแล้วตันแล้ว
มา
เจ้าขุดไปตันแล้ว อุ้ย
โอ้ ในกระสอบในกระสอบ จุอีกมึงเนาะ ปลาบ่เข้าเนาะ ครบ
ยังอีกแต่แขนบ่ฮอด
มา
แขนเข้าบ่ถึง
จกเองเอา รูปเอาเบิ่งดูมุมเขามีอยู่
ถึงอยู่บ่แขนข่อยยังบ่ฮอดเลย
โอ้ บ่ถึงเดี๋ยวหาวิธีก็ พากันลากมาเรื่อยพี่น้องนี่ มันติดแล้ว เอาเนาะ
ตัวเล็กได้ไหม
พอดีซุปตา
เกล็ดไม่ได้เลียนบาทดิลุง ตรงได้เลียนบาทดู
เดี๋ยว ตัวนี้ออกก่อน นี่ ซุปตารุ่นนี่ <laughs> รุ่นนี้รอดแหละ มาแล้วมาแล้วมาลุ้นกัน นี่พี่น้อง ได้แมงดาด้วย อ๋อนี่ตัวพอดีงามเลย คุ้มค่าคุ้มค่าได้ทุกอย่างเลยมื้อนี้ แมงดาก็มา
บ้านเราก็ตั้งใจเลย
เดี๋ยวปลดแมงดาก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องพากันเก็บอุปกรณ์แล้ว นี่ผลงานของเรา ปลาเข็ง หรือปลาหมอ ปลาช่อนกบ มีกระหลายนี่ถึงแง่งนี่ นี่ดิ กบพี่น้องโอ้ยคักขนาดเลย กับนี่ ของแท้เราอยู่ในนี้ โอ้ บักตัวนี้ ใหญ่คัก โลกว่าพุ่นละ นี่สอบนี่ วันนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ